หลังจากที่เราสร้างฟอร์ม ไปแล้ว คือ เราสร้างฟอร์มขึ้นมาเราชื่อ my form ไปแล้ว คราวที่แล้วเราอาจจะตั้งชื่อไม่เหมือนกัน แต่คราวนี้ ถ้าเราสร้างฟอร์มจากคราวที่แล้วได้ เราจะลองมาสร้างโปรแกรม ทอยลูกเต๋ากัน ซึ่งใน โปรแกรมนี้เราก็จะต้องมีส่วนประกอบที่เป็น label ดังนี้ ทุกอย่างเป็น label หมด นี่เป็น label 1 label 2 label 3 label 4 5 6 7 ก็มี 7 label ตัวรูปพวกนี้ก็เป็น label เราจะไม่ใช้ ในนี้จะไม่ใช้ Picture Box แล้วก็มี Radio Button 1 Radio Button 2 Radio Button 3 แล้วก็มี Button 1 กับ Button 2 ใน control แต่ละอัน Label 1 ก็ไม่ได้มีอะไรทำงานมากก็เป็นชื่อเฉยๆ อันนี้ไปทำเป็นแบบอย่างง่ายให้ดู ก็คือว่าอันนี้เป็นชื่อ แล้วก็ตัวที่จะแสดงผลก็จะมี 3 อันนี้ คะแนนรวม จะ ทำการแสดง ผลรวมของคะแนนของลูกเต๋าออกมาเป็นตัวเลขตรงนี้ คุณแทงตรงนี้ มันจะออกว่าคุณแทงต่ำ คุณแทงกลาง และคุณแทงสูง ถ้าเรากดคลิกที่ตรง Radio Button ตรงนี้ ติ๊กตรงนี้ ก็จะเขียนว่าคุณแทงต่ำ ถ้าติ๊กตรงนี้ก็เป็นคุณแทงกลาง แล้วก็ติ๊กตรงนี้ก็เป็นคุณแทงสูง ส่วนเขย่านั้นก็คือ กดให้ ลูกเต๋าตัวนี้ทำงาน ให้ลูกเต๋าตัวนี้หมุน พอหมุนเสร็จปุ๊บก็แสดงคะแนนรวมตรงนี้ และเอาคะแนนรวมตรงนี้เนี่ย มาเทียบกับ ตรงที่เราแทงว่าเราแทงสูงหรือแทงต่ำ ก็จะออกมาเป็นผลว่าคุณได้หรือคุณเสีย2อย่าง อันนี้คือหลังจากที่เรากดเขย่า ปุ่มนี้ก็ตรงมาตรงไปก็คือเรากดออกจากโปรแกรม ก็ให้เราทำ control ตาม ฟอร์มแล้ว control ตามรูปแบบนี้ ทีนี้เราลองมา run โปรแกรมดูก่อน เวลาเราบิวโปรแกรมขึ้นมา มันก็ จะเห็นว่าคุณแทงตรงนี้ อันดับแรกถ้าเราเลือกต่ำ เราจะเห็นว่าปุ่มตรงนี้ก็ทำการ freeze เอาไว้ไม่ให้มันทำงาน มัน enable เป็น false ไว้ เรากดต่ำปุ๊บ ดูตรงนี้ ก็จะเป็นคุณแทงต่ำ กดกลางก็เป็นคุณแทงกลาง แล้วกดตรงนี้คุณแทงสูง ก็จะเปลี่ยนไป แล้วปุ่มนี้ก็จะเริ่มให้มาทำงานได้ ทีนี้คะแนนรวมกับ มาลุ้นกันก็ยังไม่ทำงาน แล้วก็ลูกเต๋าก็ยังไม่หมุน หลังจากที่เรากด ลูกเต๋าก็จะหมุน แล้วก็จะมีคะแนนรวมออกมา แล้วก็จะมี ผลลัพธ์ระหว่างการเปรียบเทียบระหว่างคะแนนรวมกับ ที่เราแทงลงไป อ่ะ ลองดูกด เขย่า ก็จะเป็นภาพเคลื่อนไหวอย่างนี้ อันนี้ก็คือผลรวมก็คือได้7 แต่เราแทงไว้สูง <coughs> สูงนี่ก็คือคะแนนตั้งแต่ 12 ไปจนถึง 18 แต่ว่าคะแนนที่ได้มันเป็น 7 ดังนั้นคุณก็เสีย อันนี้ก็คือลองดู ถ้าสมมุติเราแทงกลางตอนนี้ก็จะขึ้นกลาง เราเขย่าใหม่ เทียบดู 3 3 2 ก็เป็น 8 ก็ได้ 8 เราแทงไว้กลางกลางคือ 11 เลขเดียวตอนนั้นถ้าไม่ตรงกับ 11 ก็คุณเสีย ก็จะทำการแช่แข็งไว้อีก นอกจากเราจะติ๊กใหม่ ถ้าเราแทงสูง สมมติเราแทงสูง คุณเสียอีก ก็จะเป็นลักษณะโปรแกรมก็ทำงานอย่างนี้ กดออกก็คือออกจากโปรแกรม ทีนี้ถ้าเราดูจาก ในนี้ control ที่มีเพิ่มเติมมาอีก 2 อันที่ลืมพูดเมื่อกี้นี้คือ image list กับตัว timer image list นี้ก็คือเอาไว้เก็บรูปเพื่อเอา ไปแสดงผลใน label 1 2 3 อันนี้ เอารูปลูกเต๋ามาเก็บ ตัว timer ตัวนี้เอาไว้ควบคุมการหมุนของ ให้ภาพมัน เราจะวน loop แล้วให้ภาพมันค่อยๆเปลี่ยนทีละทีละเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ให้มันหน่วงเวลาให้มัน delay ภาพมันจะดูเหมือนเคลื่อนไหวได้ แต่จริงๆก็คือการเปลี่ยนภาพแต่เราทำให้มันช้าลง ทีนี้ต่อมา